สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตรงเจเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การเงินนะครับ เพื่อนๆหรือ financial ซึ่งการเงินเนี่ย เท่าที่เราจะรู้ก็จะมีอยู่ 3 คำด้วยกัน อันดับแรก spend money invest saving นะครับเพื่อนๆ แล้วเรามาเริ่ม spend money ก่อนเลย spend money ก็คือการ spend money การใช้จ่าย อย่างเช่นตรง ทุกๆเดือนแม่ก็จะให้ มา500 บาทตอนก็เอาไปซื้อ ของของตรงเจอย่างเช่น เพื่อนๆชอบกินฟอริโลโรเชอร์เหมือนตรงเจไหมครับ ตรงเจเนี่ยชอบกินมาก แต่แม่ก็ บางทีแม่ก็ไม่ให้เพราะว่ามันแพงตรงเจก็อาจจะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อได้ แล้ว ซื้ออะไรก็ได้แหละ ต่อไปก็คือ saving saving ก็คือเราเก็บเอาไว้ยามฉุกเฉิน ฉุกเฉินที่เราจะใช้ ฉุกเฉิน นะครับเพื่อนๆ ฉุกเฉิน ต่อมาคือ invest invest ก็คือส่วนที่สำคัญมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆ invest แบ่งด้วยกันเป็นสองอย่าง short term กับ long terms long terms ขอยกตัวอย่าง long term เลยนะครับ long term ก็คือการลงทุนระยะยาว การลงทุนระยะยาวเปรียบ เหมือนตอนจะปลูกไผ่ดำกับอ้อยดำที่ ตอนแรกที่เราจะปลูกต้นไม้ก็เป็นแค่งานอดิเรกแต่ว่าตอนนี้เราจะขายต้นไม้แล้วนะครับ ตอนจะฝากขายแล้ว อันนี้ก็คือ long term กว่ามันจะได้มันนานนานมากนะครับ กว่าจะได้ก็คือหลายเดือน หลายเดือน กว่าจะได้คือหลายเดือนแล้ว กว่าจะได้หลายเดือน แล้วก็กว่าจะได้หลายเดือนก็คือต่อไป short term short term เนี่ยก็คือการลงทุนระยะสั้น ก็คือ สมมุติเราปลูกถั่วงอกถั่วงอกเนี่ยคือ3 วัน3 วันเราก็ได้แล้ว ก็ได้เงินแล้ว สุด เพื่อนๆชอบความรู้แบบนี้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าตรงเจมีเรื่องเล่าสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ถ้า กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ